เอาสวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ เอาวันนี้ก็สิมา ติดตามการรักษางัวไอ้อยู่คอกข้างกันกับคอกผมเนาะตัวนี้เป็นคอกของผมเนาะครับที่ผมถ่ายอยู่นี่คือคอก ของบ้านไอตะวันเองเลยเนาะครับเนาะก็ อยู่เป็นคอกของพี่ชายผมเนาะครับของไอ้ หลานเนาะครับของไอ้คุณ อนุวัฒน์นะครับคุณออนะครับสวัสดิ์ออบ้านไร่พอใจฟาร์มนะครับนี่ ก็อยู่ติดกันเลยเนาะครับเป็นหน้าแผ่นเดียวกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฟังนี่เป็นเป็นเห็ดเห็ดเป็นโคกน้องหน้าเนาะครับเดี๋ยว ว่างๆก็จะมาถ่ายเบิ่งอยู่เนาะครับที่เป็นโคกน้องหน้า ประมาณสามไร่เนาะครับนี่เพิ่นเอาเขาไปเฮ็ดนะครับ อยู่พูดไกลๆเหมือนก็เป็นวัดดอกจานนะครับวัดดอกจานรัตนารามนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวสิเขามาเบิ่งไอ้ ไอ้ งัวน้อยนะครับติดตามการรักษางัวน้อยที่ผมรักษา เป็นคนฉีดยาให้รักษาให้อยู่นี่นะครับเนาะก็ เพราะว่าเป็นหยังคือต้องมาเน้นกับงัวน้อยนะครับคือซุมื้อนี้ผมก็รู้สึกว่างัวใหญ่มันก็บ่ปานใดเนาะครับในการไอ้ รักษาโรคลัมปีสกินนี่เพราะว่ามันก็โอกาสไอ้ เปอร์เซ็นต์ตายมันน้อยเนาะครับเนาะแต่ว่างัวน้อยนี่ บ้านผมก็ตายไปสามตัวแล้ว สามสี่ตัวแล้วเนาะครับเนาะก็เลยเอาให้ความสำคัญกับงัวน้อยที่อายุบ้านถึงสามเดือนเนาะครับเนาะ ก็สิพาไปเบิ่งเนาะครับแล้วก็สิเว้าเรื่องการไอ้ เรื่องรักษาเนาะครับว่าเฮารักษาลักษณะใดแบบใด เนาะครับก็ อ่ะเลยสิมาเอาลงคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำเนาะครับเนาะเพื่อว่า เป็นวิทยาทานเป็นความรู้เนาะครับเพื่อการไอ้ ดูแลรักษางัวของเจ้าของในคอกเนาะครับพ่อพี่น้องผู้ ประสบปัญหากับเกี่ยวกับโรคลัมปีสกินนี่แหละครับมันก็ ก็ยังหนักแน่อยู่เนาะครับหมู่บ้านใดบ้านเขาก็อาจสิเข้าแล้วก็มีเนาะครับโรคตัวนี้เนาะครับมันก็ไปไวแน่เนาะครับเนาะ ก็เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยเนาะครับ นี่คือบริเวณหน้าคอกเพิ่น หลอดเข้าไปเลย โอ้ ยอดแสงบ่ นะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง มาเบิ่งลูก งัวน้อยตัวที่ ตัวนี้เป็นหลังจากงัวผมกับน้องไฟเซอร์เป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับเป็น ต่อกันประมาณตัวนี้เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่เขาเกิด เกิด วันที่ยี่สิบสามนะครับไอ้น้องไฟเซอร์เกิดยี่สิบสี่นะครับ ก็เลย <coughs> เป็นตอนอายุยีประมาณยี่สิบมื้อนะครับงัวตัวนี้นะ เป็นลูกชายของ เค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับแม่เขาเป็น งัวฮินดูบราซิลนะครับเลือด แปดสิบ ไอ้ เจ็ดจุดห้านะครับเป็น เอฟ สาม นะครับแม่เขา ตัวนี้เขาก็เลยเป็นไอ้ ลูกบรามันนะครับ เค เอฟ บวกกับแม่แดงกาฬสินธุ์นะครับเป็นฮินดูกับบรามันนะครับ ก็เบิ่ง สภาพ ตัวนี้เขาก็ยังสูอยู่นะครับก็เรื่องก็กินนมเริ่ม กินนมได้หลายขึ้นแน่ ช่วงสี่หามือบางหันกันยากอยู่นะครับต้อง รีด มากอกแน่ จับไปกินเองแน่ซอยแน่นะครับเพราะว่ามัน ได้ เป็นมากกับประมาณ สองอาทิตย์แล้วนะครับสองอาทิตย์แล้วก็หนักเลยช่วงว่างช่วงเขาเขาสิบหมื่นหนักเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็ อาจสิ ผมว่าอาจสิเลยจุดอันนั้นบ่จุด <laughs> นี่เนาะครับเนาะ ลูกชาย เค เอฟ เนาะครับนี่เพิ่งครบ ไอเดือนเมื่ออายุไอ้ว่างวันที่ยี่สิบสี่ว่างหันเนาะครับอายุเขาครบเดือนไอ้ ไอ้ยี่สิบสี่พฤษภาเนาะครับ เขาเกิดยี่สิบสี่ไอ้เขาเกิดยี่สิบสามเมษายนเนาะครับ ไอ้ยี่สิบสาม ว่างหันก็ครบเดือนนะครับ ก็เลย ง่วงอายุน้อยแห้งนะครับถือว่าน้อยแห้งอยู่ ที่ที่ติดโรคต่อจากน้องไฟเซอร์เลยนะครับน้องไฟเซอร์เนี่ยติดตอนสิบสองวันนะครับ แต่ตัวนี้ติดตอนยี่สิบมื้อนะครับ ก็ฉีดยาต่อเนื่องนะครับประมาณ คือยาแก้อักเสบนี่สามมื้อฉีดเท่านึงนะครับแล้วก็ ก็ไอ้พวก ยาแก้ไขนี่ก็ลางเทื่อเพิ่นก็ให้กินน้ำเนาะครับกินพวกพารากินหยังซี่นะครับประคองมาแล้วก็กินกินยาแก้แพ้น้ำ คือแก้แพ้นี่ฉีดผมเบิดเลยผมบ่มียาแก้แพ้เนาะครับก็มี ก็รักษาตามอาการเขา ก็ย่ำอากาศร้อนๆก็เซ็ตโตแน่จังซี่เนาะครับเนาะมันคือการรักษา ก็สู้ไปนะครับเพราะว่ามัน
ซื้อฮอดแบรนด์ให้กิน <laughs> ซื้อฮอดแบรนด์
เรื่องที่เพิ่นว่ายานมันมีแห้งเพิ่นว่าตัวเป็นหนักๆมื้อก้อนมื้อเกณฑ์เอาฮอดแบนให้กินเพิ่นว่าซุปไก่เพิ่นว่าโอ้
แบรนด์กินมื้อละสองขวดอยู่สามสี่มื้อ
มันว่าให้กินเป็นกลมคือสิดีมันว่า <laughs> อันมันเจ้าของดอกว่า <laughs> มีโซดาพร้อมนะครับ นี่คือ ก็ ก็แนวทางการรักษาก็ก็คือเพิ่นว่าแหละครับก็คือฉีด แต่ผมว่าเห็นไว้ฉีดไว้เนาะครับสำหรับผมผมเห็นไอ้โรคตัวนี้ แต่ฉีดแล้วมันก็เอาบ่อยู่ครับเพราะงัวหน่อยภูมิต้านทานบ่หลายมันก็เลย ขึ้นพืชเกือบเต็มโตเลยเนาะครับก็ มือที่สองมือที่สามมันก็มาซ้ำไอ้ยาแก้อักเสบเลยก็ ยาแก้ไข้ไอ้ยาไอ้ที่ผมฉีดคือเมฟูซินนะครับเมฟูซิน มันก็ตุ่มมันก็ถือว่ามันก็อันนี้ แต่งัวหน่อยนี่ตุ่มขึ้นเร็วอีหลีนะครับ มัน ภูมิต้านทานเขาบ่หลายมันเลยขึ้นเร็วนะครับนี่ก็คือ ข้อเสียของงัวหน่อยนะครับเพราะว่า อายุ บ่ทันถึงเดือนนี่นะครับ เอาเบิ่งครับติดตามเข้าไปนะครับว่าเขาสิสูบแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าสัญญาณดีขึ้นคือเขาข้อเขา ต่างข้อเขาอายุไอ้ไตข้อเขาน่ะมันบ่แข็งแข็งแห้งคือของน้องไฟเซอร์นะครับน้องไฟเซอร์ผมนี่แข็งตลอดนะครับ
เต้าหมูแห้ง
แล้วก็หายใจ ยากแห้งเปิดพัดลมให้อยู่สองสามมื้อก่อนเขาสิตายนะครับ ก็ตัวนี้มันยังหยุบมันแบบบ่บ่ไอ้แข็งแห้งคือตัวนั้นนะครับ ก็ ไปเบิ่งนะครับว่า <coughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็รักษาพวกระวังพวกแผลมันเพราะระวังนอนเรื่องนอนเรื่องหยังนะครับก็ใส่ยาแหล่แล้วก็ใส่พวกไอ้
ใส่ยาสีฟัน
นี่ก็สั้นแล้วก็เพิ่นก็เอายาสีฟันทาๆให้น้ำเพิ่นว่ามันก็ส่งอันนี้อยู่เพิ่นว่า
ยาสีฟัน
เรื่องขามันเย็นเพิ่น <laughs> เบิ่งแมงวันครับแมงวันหลายแน่ โอ้ย เบิ่งแนวทางกันนะ เบิ่งงัวในคอกเพิ่นนี่แม่มันนะครับแม่เพิ่นก็เป็นนะครับแต่ว่าฉีดยา สองเทื่อบ่นะครับ เทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อเนาะ
ที่นี่บ่นี่เป็นนี่ ที่นี่บ่ได้สีแม่นบ่
ฉีดอีเลนูฉีดฉีดตั้งแต่เป็นที่แรกเพิ่น
อืม
ฉีดเทื่อหนึ่ง อีเลนู ในคอกนี่ก็
ไม่บอกเป็นเจ็ดตัว
เป็นเจ็ดโตนะครับแต่ว่าเป็นตัวละบ่หลายนะครับเป็นละตุ้มตุ้มหนึ่งสองตุ้มเพราะว่าคอกนี้ ซึ่งคอกตอนคอกผมเป็นผมฉีดไอ้ไอโวเมกเอฟไป เบิดเลยเนาะครับเบิดทุกตัวเลย ก็ มันก็ซอยได้ระดับหนึ่งแต่ว่า ตอนฉีดเนี่ยอาจเชื้อมันอาจจะเข้ามาแล้วเนาะครับมันอาจจะติดแล้วมันก็เลยอ่ะ ธรรมดามันก็ถึงว่ามัน มันเชื้อมันเข้ามามันก็ถ้ามันมีแมงเข้ามาได้มันก็ธรรมดามันก็มีตัวนี้แน่นะครับเพราะว่าไอโอเมกเอฟมันก็บ่ได้เป็นป้องกันยาป้องกันเนาะครับเนาะมันก็แค่ว่าซอยเออ ลดอันคือผมเว้าไอ้ลงคลิปก่อนๆหน้านี้เนาะครับคือ อาจสิซอยเรื่องไอ้พวกโรคผิวหนังพวกไอ้พยาธิในภายนอกแน่จังซี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ พวกหมู่นี้ก็เป็นอยู่แต่ว่าตัวละตุ่มตั้งแต่ก็แนมหาบ่เห็นซึ่งพอแต่เห็นผมก็ฉีดไอ้ แก้แพ้แก้อักเสบเนาะครับพวกเป็นไดสเต็ปกับไอ้เมฟูซินเลยเนาะครับเนาะ มันก็ หยุดเลยเนาะครับยับยั้งได้เลยพวกไอ้ตุ่มพวกหยังมันก็บ่ขึ้นเร็วเนาะครับพวกงัวใหญ่เนาะครับตัวนี้คืองัวใหญ่ คือว่าผมว่าล่ะครับงัวใหญ่ผมบ่ห่วงปานใดที่ผมลางเทื่อยาที่ผมเก็บไว้ลางเทื่อพวกไอ้ตัวนี้ผมก็สิฉีดเฉพาะงัวน้อยเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันสิเบิดแล้วเนาะครับพวกไอ้ยาเมฟูซินพวกตระกูลไอ้ นี่เนาะครับผมก็อันงัวใหญ่บางคนที่เป็นแข็งแรงแล้วผมก็หันเขานำไปผมไปฉีดให้พวกพี่ๆน้องๆผมก็ฉีดพวก ไอ้ โนวาซิแลนพวกไอ้ เพนเนสเตียพวกกันกับโนวาซิแลนหรือว่าไอ้ แนวอื่นทั่วๆไปที่มันหาได้ง่ายๆเนาะครับ น้ำทองตลาดมันก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าให้ตัวยาตัวไอ้เมฟูซินนี่ มันก็ <coughs> บางทีแถวบ้านเฮาเพิ่นเพิ่นบ่ได้เอามาขายเนาะครับมันก็เลย ก็ต้องระวังแน่ในการใส่ส่วนมากผมสิไปใส่กับงัวน้อยเนาะครับเพราะว่า ก็เอาเอามาเว้าสู่ฟังเนาะครับแนวทางการรักษาก็คือผมเว้าหลายๆคลิปเนาะครับก็คือเห็นเร็ว อย่า นิ่งนอนใจเนาะก็ให้ฉีดเร็ว เพราะว่า ยิ่งอายุน้อยนี่ แต่แต่ฉีดเร็วมันก็ยังอันโอกาสก็ยังสี่เนาะครับเบิ่งครับเบิ่งสภาพเลยนี่นี่คือภูมิต้านทานเขาบ่มีเนาะครับงัวน้อยติดตอนอายุยี่สิบมื้อเนาะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันก็เป็นมาสองอาทิตย์แล้วนะครับสู้ๆกันมาแล้วนี่ประมาณสองอาทิตย์แล้ว ก็ตามอายุเขาเลยเนาะครับน้องไอ้ KF สามหนึ่ง แล้วดูไส้ KF สามหนึ่ง มาเกิดถึกช่วงโลกเขาก็จะเป็นยากครับลำบากเนาะครับพี่น้อง ก็ แต่ว่าบางคนเนาะครับที่ผมก็อยากเว้าอยู่คลิปนี้นะครับเตือนเตือนไว้นิดนึงเนาะครับมันเห็นบางทีฉีดแล้วเนาะครับผมตามผมไปฉีดในบ้านนะครับ ฉีดแล้วเข็มหนึ่งสมมติว่าเห็นย่ำเศร้าตามผมไปฉีดเลยเนาะครับแล้วก็ ย่ำแรกมาเรือมือล้างมาตุ้มมันหายเบิดเลยเนาะครับงัวหน่อยเดือนหนึ่งกับสิบมื้อนี่สมมติ บ่สมมติตัวนี้คือตัวจริงเลยแหละครับว่า เดือนหนึ่งกับสิบมื้อกรณีนี้นะครับฉีดแล้วมันยุบมันหายไปเลยเนาะครับ บัดอีกสองสามมื้อผมไปตามเบิ่งเพิ่นก็ว่ามันหายแล้วมันกินนมปกติอันนี้เลยเนาะครับ ผมก็ว่ามันมันสิเป็นแต่ซ้ำยาบ่เพราะว่าผมยานมันลบในยานว่ามันอันนี้เนาะครับยานมันหายบ่ขาดผมก็ว่าแต่ว่า เมื่อเจ้าของเพิ่นว่ามันอันนี้อยู่บ่ต้องฉีดจังซั่นซี่เนาะครับมันก็ธรรมดาเนาะผมก็บ่กล้าฉีดอยู่แล้วเพราะว่าเฮาก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของเขาเนาะครับว่าให้ฉีดจังซั่นซี่เนาะ แล้วก็ อีก สามสี่มื้อผมก็ตามไปอีกผมก็ตามไปเบิ่งให้เนาะครับว่ามัน เป็นจังได ผมก็รู้สึกว่ามันมีน้ำมูกไหลออกจากดังแน่แล้วก็ตาก็เปียกๆแน่ก็ส่งมีไข้นิดๆเนาะครับตามที่เบิ่งอาการเนาะครับ ผมก็ไปนำหาเจ้าของเขาเนาะครับเพราะว่าของงัวเขาอยู่คนละเฮียนนะครับอยู่อยู่คนละหม่องเขาก็ สิ เขาก็ว่ามันกินนมแม่อยู่ปกติเขาว่ามันบ่น่าไข้เขาว่าหรือว่าไข้มันก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิตามดอกเพิ่นว่า สุดท้ายอีก สามสี่ มื้อมาก็ได้ยินข่าวว่ามันตายเนาะครับเนาะซึ่ง บางทีเขาก็ช่วงนั้นเขาก็บ่ตามผมอยู่แต่ผมก็จะว่ายากหยังดอก เพราะแต่ผมไปเบิ่งแล้วผมก็ว่ามันสิอาการมันหนาสิหนักเนาะครับให้มันผมไปเบิ่งแล้วแต่มื้อนั้นผมบ่ไปเบิ่งผมมีธุระผมไปกรุงเทพเนาะครับ ผมลงไปกรุงเทพด่วนเนาะครับก็ ก็เลยเกิดการสูญเสียเนาะครับงัวน้อยเนาะครับตัวนี้ก็เป็นกรณีตัวนึงเนาะไอ้ตัวอย่างตัวนึงนะครับคือ เห็นมันยุบตุ้มยุบหายแล้วมันก็ต้องเบิ่งอาการจกง่วยของน้ำเนาะครับว่ามันมีไข้บ่เนาะครับมันเพิ่นแม่นบ่ได้ฉีดก็เอายา พาราให้ยายังกอกแก้อักเสบกอกมันไปนำก็ดีกันงัวน้อยนี่มันกอกยามันก็พอได้อยู่เนาะครับกอกยาแก้แพ้กอกหยังสิ คือบางคนก็ บ่ค่อยมีเวลามาดูแลงัวเนาะครับหรือว่าสิมีงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลายจังซี่เนาะครับก็ อาจสิยากแน่ก็ธรรมดาก็แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็มันเป็นช่วง ไอ้วิกฤตของโลกอยู่ก็ดูแลแน่นิดนึงเนาะครับสำหรับงัวน้อยเนาะครับตัวนี้คืองัวน้อยเนาะครับงัวใหญ่ก็ เอาคือว่าน่ะมันบ่ค่อยตายแต่ว่าหันปล่อยหลายก็ตายได้คือกันเนาะครับสำหรับบ้านผมก็ตายไปแล้วตัวนึงเนาะครับงัวใหญ่ ก็ ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะครับเพื่อ เป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับผู้เลี้ยงงัวผู้ไอ้รักษางัวเนาะครับก็อย่าสประมาทอย่าสิคิดว่า โอ้ยมันเศร้าแล้วบ่ต้องฉีดยาอีกดอกฉีดยาหลายมันสิอันนี้แพ้ยาจังซี่เนาะครับเนาะ ก็ คือเฮาไปรักษาอยู่โรงพยาบาลนี่แหละครับบางทีเฮา <laughs> เฮานอนอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เพราะว่ายาก็จะเขาฉีดจะเข็มแล้วยาพารานี่กินทุกหกชั่วโมงเลยเนาะครับเนาะก็เอามาสู่กันฟังเนาะครับก็ คือบางเทื่อยามันแห้งมันอันนี้อยู่แต่ว่าเขาก็ฉีดตามน้ำหนักตามหยังมันนั่นล่ะคือฉลากเขาเขียนไว้ก็ฉีดเขียนจังฉีดจังซั่นแหละครับบ่แม่นว่า สิไปฉีดตะเลิดตะเลยเนาะครับ ครับก็ฝากไว้เนาะครับผู้ที่รักษางัวน้อยอยู่เนาะครับผู้เป็นเจ้าของเนาะคือขอสำคัญคือเจ้าของเนาะครับเจ้าของนี่ คือเป็นผู้ตัดสินใจเนาะครับสิสิสิรักษาสิจังใดมันก็อยู่ที่เจ้าของเนาะครับ ตรงนี้เวลาให้มันนำแน่แล้วก็ ตัดสินใจเลยเนาะครับว่า อายุงัวเฮาประมาณนี้มันก็ต้องสู้เบิ่งเนาะครับเนาะประมาณเพราะว่าเดือนกว่านี่มันก็น่าสิ อาจจะรักษาทันหรือว่ารักษาตามที่ตาม บ่ให้มันอันนี้มันก็น่าสิ หายได้เนาะครับ ผมก็เลยเอาเอาคลิปนี้มาลงให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวแล้วก็มีงัวน้อยที่อายุบ่ถึง สองสาม เดือนเนาะครับเป็นไข้จังซี่เนาะครับ ก็เลยเอามาลงแต่พอตามที่ผมไปฉีดมานี่บางตัวเดือนกว่าเดี๋ยวนี้เขาก็หายแล้วก็มีเนาะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเบิ่งอยู่ เพราะว่าแต่ว่าเราต้องฉีดยาแบบต่อเนื่องเนาะครับรักษาต่อเนื่อง สิกินยาอีหยังก็สร้างที่เป็นยาแบบสมุนไพรยาเขียวยาหยังก็สร้างแต่ว่าเราก็อย่าอย่าปาเรื่องการ เบิ่งอาการเขาคือเรื่องไข้นะครับเรื่อง อิหยังที่เนาะครับอย่าให้เขาไข้ก็ให้เขากินยา อิหยังนำแล้วก็พอฉีดได้ก็ฉีดนำเนาะครับก็ ตัวนี้ก็คือ การรักษางัวน้อยเนาะครับเนาะผมก็เอาเอามาเว้าพอเป็นอันนี้แน่เล็กๆน้อยๆเนาะครับให้กับผู้เลี้ยงงัวนำกันเนาะครับเนาะ ก็รอลุ้นเบิ่งอาการของงัวตัวนี้นำว่าเดี๋ยวคลิปหลังผมจะอาจจะมาถ่ายลงใหม่เนาะครับว่าเขาเป็นจังไดเนาะครับเขาสู้ได้ส่ำใดแต่ผมว่าตัวนี้เขาก็สู้คักอยู่เนาะครับ เอา คลิปนี้มันก็สิยาวแน่เนาะครับเนาะก็ขอบคุณที่รับชมเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์เนาะครับกดติดตามให้นำนะครับผู้ใดบ่ทันกดติดตามเนาะครับช่องบ้าน ไอตะวันนะครับ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่ๆเนาะครับก็พ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นก่อนหมู่เนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ